เอาเป็นว่าหน้าที่ลูกที่ดีอะ ให้ครีมทำแทนแล้วกัน ส่วนหน้าที่ลูกเหลวไหลเนี่ย เดี๋ยวพี่รับผิดชอบเองโอเคปะ
โอเคแล้วกัน
โอ้เขาข่มขืนหนู ไม่ใครช่วยหนูนะ งั้นเดี๋ยวครีมกลับบ้านไปก่อนนะ เดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเองครีมฟังพี่นะ ครีมเป็นเด็กดี มีอนาคตอีกไกล ตั้งใจเรียนให้เก่งๆ พ่อแม่จะได้ภูมิใจ หนูฆ่าคนตายค่ะ
อืม
อ๋อ ของพี่จะหมดแล้วอะไม่ได้
โอ้ยน่ามากเลย
ไม่ได้หรอก สวยแล้ว
อยากให้รู้